ตอนนี้น้ำมันยังไม่ น้ำยังไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน้ำจะแข็ง เดี๋ยวค่อยเอาน้ำร้อนมาเปลี่ยนค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้มีหมอกนะคะ ดูค่ะหมอกหนามาก กบก็เดินไปด้วยน้ำร้อนไปให้ไก่เหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เผื่อไม่เชื่อ อ่ะนี่ <laughs> น้ำร้อนน้ำร้อน ละลายหมดแล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ย พื้นก็เริ่มเป็นน้ำละ แต่ว่าน้ำไก่เราก็แข็งไงคะ กบก็เลยต้องเอาน้ำมาให้ไก่ มาเปลี่ยนตลอด อุ้ยหมอกหนามาก ถ้าอยู่บนถนนขับรถก็จะหนากว่านี้นะคะ เราจะมองไม่เห็นดู แข็งแล้วนะคะ น้ำน้องไก่แข็งแล้วค่ะ จะต้องหาอะไรมาตีมาต่อกบใช้ไม้แบบนี้แล้วค่ะ กระทุ้งเลยนะคะ ให้แตก แล้วก็ อันนี้คือรอยตีนหนูนะคะ เนี่ย มันทำให้ดำ เขาจะปีนขึ้นมาค่ะ ดูค่ะ ที่มันเปื้อนเนี่ย เพราะว่าน้ำมันกระเด็นนะคะ มันก็จะทำให้เปื้อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลา อากาศมันดีๆแล้วก็มาเช็ดออกค่ะ ตอนนี้คือทำยังไงมันก็เปื้อนค่ะ นี่ ทุงให้แตกแล้วก็ค่อยเอาน้ำลง อันนี้ก็เป็นค่ะ อันนี้ก็แข็งเนี่ย มันเป็นรอยหนูมามาปีนมาไต่เพื่อมากินน้ำเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำร้อนนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ที่เกาะข้างบนเดี๋ยวก็จะละลาย แบบนี้แหละค่ะ เปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ วันนี้กบเอาข้าวเย็นมาให้ไก่ด้วยค่ะ กินเงียบกริบเลย แล้วก็ไม่จิกกันแล้วนะคะ โอ้โห ถูกใจข้าวเหนียว มันเป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นชิ้นที่มันแฉะ กบก็เลยเก็บไว้ให้น้องไก่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กบเสียงแหบเลยนะคะ กลับจากข้างนอกมาค่ะ ก็รู้สึกว่า ปรับอุณหภูมิร่างกายมันมันไม่ค่อยทันนะคะ มันก็จะมีเสมหะ แล้วก็มีอาการไอด้วยนะคะ ช่วงนี้ วันนี้อากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะ แค่สี่องศา แต่ทำไมวันที่ติดลบหนึ่งกบรู้สึกว่า มัน มันไม่ได้หนาวอะค่ะ แต่พอวันนี้ มันรู้สึกว่าอากาศมัน เอ่อ สี่องศาเองแต่ทำไมมันหนาวกว่าลบหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งองศานะคะ วันนี้ก็เลยจิบน้ำ น้ำอุ่นผสมกับ เอ่อเลมอนค่ะ บีบเลมอนใส่เปรี้ยวปี๊ดเลยนะคะ เอ่อวันนี้นะคะก็เลยจะทำเมนู สำหรับอาหารกลางวันนี้นะคะ วันนี้สามีอยู่ค่ะกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ในออฟฟิศนี่นะคะ ได้ยินเสียงอยู่ บางบาง บางครั้งก็อาจจะได้ยินเสียงคุณสามีเดินเข้าเข้าออกออกบ้านนะคะ เพราะว่าออฟฟิศคุณสามีนะจะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ค่ะ อีกห้องกินข้าวกับห้อง ห้องรับแขก จะก่อกองไฟไว้เขาก็จะเดินไปรับความอุ่นนะคะ พร้อมกับโทรศัพท์ไปด้วย อาจจะมีเปิดประตูเข้ามาบ้างนะคะ วันนี้เมนูของกบเนาะ คือกบมีปลาแซลมอนค่ะ มันเหลืออยู่สองชิ้นค่ะทุกคน สามชิ้นสิ อ่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้นะคะ นี่ นี่ เราก็เอาไปทำเป็นสเต็กเป็นชิ้นๆได้ แต่ว่ากบอยากทำทีเดียวให้มันหมดนี้เลยก็คือเอามาทำข้าวผัดปลาแซลมอนค่ะ เอ่อ ส่วนผสม
On était parti, euh, comme était venu euh, avant Covid, euh, et, et, et donc on est parti juste après.
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ เขาก็จะไปอีกห้องนั้น <laughs> คุยโทรศัพท์ไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะ พูดยังไม่ทันจบ คือข้าวข้าวเมื่อวานนี้กบหุงแล้วมันเหลือค่ะ แล้วก็คิดว่าจะกินไม่ทัน นะคะ ก็เลยเอามาทำเมนูนี้แหละ แล้วก็มีเอ่อเครื่องปรุงต่างๆ ก็จะเป็นพวกแครอท พวกหอม พวกกระเทียม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการทำอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ได้ยินว่าที่ประเทศไทยอากาศหนาวไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ ปีนี้รู้สึกว่าหนาวกันทั่วหน้าเลยนะคะ ปลาแซลมอนหั่นเต๋าค่ะ วันนี้อาจจะมีหนังหน่อย ถ้าคุณสามีไม่กินก็เดี๋ยวให้เขาเขี่ยทิ้งค่ะ เขี่ยหนังนะคะ กบจะใส่ทั้งๆที่กระทะยังไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้เป็นกระทะเทฟลอนค่ะ มันก็จะไม่ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจากหนังของปลาก็จะออกมาอีกเยอะเลยค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมเนี่ยจะ สับก็ได้ บดก็ได้ ปั่นก็ได้ ตำก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าครอบครัวเรานี่ชอบแบบว่าให้กระเทียมเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราเจียวแล้วมันจะกรอบแล้วมันก็จะอร่อย คือชอบกระเทียมนะคะ จะกินกระเทียมนะคะ เอาแบบนี้เลย กระทะใบนี้มันมันกว้างนะคะ แล้วก็มันใหญ่กว่าไอ้ตัวหน้าเตา ก็เลยน้ำมันจะมากองอยู่ที่เดียว เดี๋ยวเจียวกระเทียมก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ กระเทียมหอมได้ที่แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่ก็สับนะคะ หอมหัวใหญ่ได้ที่แล้วนะคะ ก็ข้าวเย็นลงเลยค่ะ ข้าวเย็นกบที่จริงมันก็แฉะนิดๆนะ มันก็ไม่ได้แบบว่าเส้นสวย เอ้ยเม็ดสวยนะคะ มาดูว่าเราจะผัดได้สวยไหม แฉะไหม ทีนี้ก็ค่อยๆคนให้เข้ากัน ในขณะเดียวกันกบก็จะใส่ไข่ไปเลยค่ะ คนไปพร้อมๆกัน ไข่เนี่ยเรามีเยอะ ใส่ไปเลยค่ะ ห้าฟอง เพิ่มสีสันด้วยละค่ะ ก็จะแตะไปอย่างนี้เลยนะคะ ตีไข่ให้แตกแล้วก็ปล่อยให้มันแฉะไปค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะค่อยๆแห้งไป ไข่ก็จะละลายไป ตอนนี้สามีกบก็มาเร่งแล้วนะคะว่า หิวข้าวแล้ว ไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนแรกๆมันก็จะดูแฉะๆค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเข้ากันเองค่ะ ตอนนี้กบก็จะใส่โชยุนะคะ ถ้าไม่มีโชยุใส่ซอสสีเอ่อฝาเขียวๆได้นะคะ ทุกคน คอยดูข้างล่างนะคะ มันก็จะเริ่มแห้ง เนี่ยค่ะ เราจะปล่อยให้ไข่เขาแบบแห้งไปเรื่อยๆหรือกับข้าว แล้วมันก็จะร่อนไปค่ะทุกคน ข้าวก็เริ่มแห้งเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ใส่แครอทค่ะ ใส่แครอทแล้วก็กบก็จะปรุงด้วยผงรสดีของกบนะคะ ที่กบชอบใส่อยู่เสมอค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ ใครชอบใส่ถั่วลันเตาไปด้วย เพิ่มสีเขียวก็ได้นะคะ แต่ของกบจะใส่เป็นหอมตอนสุดท้ายค่ะ ข้าวเราก็ร่วนแล้วนะคะ ทุกคน ร่วนแล้วก็ไม่ติดกระทะแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ปลาแซลมอนลงไปคืนเลยค่ะ ทีนี้ พร้อมกับใส่ต้นหอมค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน ชิมรสชาติก่อนนะ ก่อนที่จะคลุกเคล้า นี่ค่ะ ข้าวผัดปลาแซลมอนก็เสร็จแล้วนะคะ บอกแล้วว่าใช้กระทะเทฟลอนยังไงมันก็ไม่ไม่ติดกระทะค่ะ เห็นไหม มันแห้งไปเลยอะเนี่ย ข้าวกบก็ไม่ได้แฉะเกินไปกว่านี้นะ สวยดีค่ะ แล้วกบก็จะเพิ่มความหอมด้วยเนยค่ะทุกคน สามีอ่ะชอบมันเนาะ หอมเนย ฝรั่งเขาก็จะชอบกินนะคะ แล้วก็ข้าวผัดก็จะเงาเงาไม่ไม่ดูแห้งด้วยค่ะ แล้วเราก็จะคนจนกว่าเนยละลาย ตอนนี้ก็ปิดไฟได้แล้วค่ะ อ่า เสร็จแล้ว ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคน ไปทำกินกันได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณสามีรอกินแล้ว <laughs> สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคนหลังจากที่กินข้าวเสร็จค่ะ รู้สึกว่าคลิปนี้จะสวัสดีกันเรื่อยๆเลยนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วแทบจะไม่ทันคุณสามี <laughs> ข้าวผัดแซลมอนค่ะ วันนี้กบทอดหนังไม่ค่อยกรอบ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณสามีก็แยกเอาระหว่างหนังออก แล้วก็กินเฉพาะเนื้อ แล้วก็เอาหนังให้แมวไป แมวก็ชอบซะด้วยสิ นี่นะคะ หมูที่กบเอ่อทำการผสมบดอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่หนึ่งช้อนทำให้มันเสร็จค่ะ เพราะว่ากบก็อยากจะเอาไว้กินภายในวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ แล้วก็มันน่าจะเหลือเยอะแล้วได้เยอะก็เลยจะเอาไว้สำหรับต้อนรับแขกด้วยค่ะ กินกับซอสของเขาเนาะซื้อมาจากร้านนาโมนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้อากาศมันเย็นก็เลยจะทำของตุนๆไว้ค่ะ แล้วเวลาที่เราอยากกินก็จะได้เอาออกมาทำให้มันรวดเร็วเลยค่ะ แล้วเสร็จหลังจากนี้กบก็จะไปรื้อเอ่อโคเชกบค่ะ ทุกคนกบมีโคเชอีก เออไม่ใช่โคเชตัวนี้เป็น knitting กบมี knitting เสื้อที่กบเคยถักก่อนหน้านี้นะคะ มันถักเสร็จแล้วแหละ แต่กบไม่ happy เท่าไหร่รู้สึกว่าช่วงตัวมันจะไม่สวยอะไรอย่างนี้นะคะเออหางานให้ตัวเอง <laughs> กบก็เลยรื้อค่ะรื้อทั้งหมด แล้วกบก็จะถักใหม่ค่ะคำนวณใหม่นะคะ เพราะว่ากบก็ว่ากบคำนวณบวกลบคูณหารไซส์เรียบร้อยแล้วนะคะไซส์ S นะคะ พอถักออกมาแล้วมันเป็นไซส์เอ่อ เอ็กซ์ แอล ค่ะ กบก็เลยอ่ะเอาใหม่นะคะ ทีนี้ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะคำนวณถูกอีกไหม คือด้ายมันเส้นใหญ่นะคะ มันก็คำนวณยากหน่อย เพราะว่ากบไม่มีไม้เบอร์นี้นะคะ กบดัดแปลงทั้งหมดเลย ยิ่งเสื้อของคุณสามีเนี่ย กบเขียนแบบเองนะคะ เขียนลายเองค่ะ ที่มันเป็นลายไขว้ๆกัน เป็นรูป เป็นรูปเปีย รูปโบนะคะ กบเขียนแบบเองว่ามันควรจะเป็นไขว้ระดับไหนนะคะ อยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ถักนู่นนี่นั่นเป็นเหมือนกบนะคะ ถักโครเชต์ถัก knitting เป็นเหมือนกบอ่ะ ก็จะได้ถักเอาไว้ใช้เองค่ะ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็จะเจออากาศร้อนหน่อยเนาะ ก็ทำได้ถักไว้สำหรับขายในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าปีนี้กบอย่างที่บอกนะ ที่กบถามทุกคนไปนะคะว่ารู้สึกว่าปีนี้จะประเทศไทยจะหนาวเนาะ ถ้าใครพอมีไอเดียหรือว่าใครพอถักได้ก็เอาไปทำเป็นงานขายได้เนาะ กบใช้มือเลยนะคะ อย่าดราม่าเด้อ ทำเองกินเองค่ะ นี่ก็เป็น หมูที่ ผสมผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ชุดแบบว่า มันหนาวนะคะทุกคน กบก็ ก่อเตาผิงนั่นแหละ แต่ว่าก็ทำกับข้าวห้องโน้นมันมันหนาวค่ะ ตอนนี้สามีกบก็ออกไปพบลูกค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้หมอกหนามาก ให้คุณสามีซื้ออาหารไก่ แล้วก็ดูอาหารปลามาด้วย ชวนกบไปซื้อ ไหมพรมด้วยค่ะ เพราะว่ากบบอกว่าไหมพรมกบหมด แกไม่รู้หรอก เอ้ย แกไม่รู้หรอกค่ะว่าไหมพรมอะไร ว่ากบมีหลายสี <laughs> กบบอกว่ากบอยากได้ไหมพรม เพราะว่าเสื้อที่กบถักให้คุณสามีนะคะ ยังไม่เสร็จเลย คลิปนี้กบก็ <laughs> ไม่มีเรื่องราวไม่มีอะไรมาคุยเลยนะคะ จบไปแล้วค่ะ ทั้งเรื่องสามีเรื่องครอบครัว ก็มีแต่การทำกับข้าวของเราเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ โปรแกรมน่ะยังไม่ถึงค่ะ โปรแกรมที่จะออกงาน <laughs> หรือจะออกอะไรออกสังคมนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็มาดูกบทำกับข้าว อยู่บ้านสวนเก็บไข่ กับท่ามกลางบรรยากาศหิมะตกก่อนนะคะ ช่วงนี้ เรายังไม่มีเรื่องอะไรกันมากค่ะ ช่วงนี้กบก็ทำ ยุ่งยุ่งซุ่มๆอยู่ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับลูกสาวกบนะคะ น้องพงน้องแพร น้องแพรเนี่ยอยากไปเรียนต่อที่ ออสเตรเลียค่ะ ไปเรียนหลักสูตรเล็กๆน้อยๆหลักสูตรภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะให้คุณสามีเนี่ยเป็นคนการันตีให้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนาะ อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกบจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการทำอะไรเยอะๆแยะไปหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องเอกสาร ทั้งเรื่องกฎมงกฎหมายการเรื่องติดต่อทางโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็ผ่านไม่ผ่านเราค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะ แล้วก็ น้องก็ไม่ได้ไปเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เผื่อถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องน้องแพร เรื่องเกี่ยวกับทำวีซ่าของลูก แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับที่พวกเราดำรงชีวิตอยู่ มีอะไรเดี๋ยวก็จะมาทำวิดีโอแล้วก็เล่าเรื่องกันไปค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ